ตรงตรงไหนที่เป็นรอยก็สะบัดไปครับผม
อ๋อ
นะฮะ สะบัดไปเลย
พอดีจะฉาบภายนอกนะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันดีกว่านะครับนะว่ามีอะไรบ้างนะครับผมโอเค เดี๋ยวนี่เดี๋ยวเราจะรดน้ำก่อนนะรดน้ำผนังนะครับนี่ครับ ก็ เราเตรียมพื้นผิวนะครับ อิฐอิฐแดงครับอิฐแดงนะครับต้องรดน้ำให้ชุ่มเลยนะครับ นะครับ หัวใจหลักของงานฉาบนะครับอิฐแดงถ้าอิฐแดงเนี่ยต้องรดน้ำให้ชุ่มอิฐมวลเบาก็เหมือนกันนะครับ รดให้ชุ่มนะครับรดประมาณสองสามสองสามรอบนะครับ วิธีการรดน้ำนะครับก็รดจากบนลงล่างนะครับ รดจากบนลงล่างให้น้ำไหลลงมานะ นะครับ นะครับอิฐแดงนะครับ นี่เรารดรดให้ชุ่มเลยนะครับ หน้าต่างอะไรหน้าต่างตัวหน้าต่างเราก็จับเตรียม พร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราตีตะข่ายตรงตามมุมตามเหลี่ยมอีกทีนึงนะครับตามแนวเสานะแต่ตอนนี้เรารดน้ำไปก่อนนะครับ นะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะลง เป็น ฉาบ งานฉาบทั้งหมดนะ นะครับ เรารดน้ำไปก่อนนะครับผมอ่ารดน้ำ คืออย่าให้มันแฉะนะครับอย่าให้อย่าให้มันน้ำมัน
ใส่กางเกงตัวเล็กกว่าลูก
แฉะมากครับก็คือแบบให้ชุ่มเลย
ไอ้ใบตอง
จริงๆอ่ะถ้าเป็นไปได้ก็รดเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นแล้วก็ก่อนที่จะฉาบเนี่ยมันก็ช่วยได้นะครับนะ โอเคนะครับ ทำไมต้องรดน้ำครับเพราะว่าอิฐแดงมี การดูดซึมน้ำมากนะครับถ้าไม่รดนั่นคือคุณฉาบไปก็แห้งเลยนะแล้วก็ทำให้ปูนหลุดร่อนไม่แข็งแรงครับ พอเรารดน้ำไปอย่างเงี้ย ปูนมันก็อิฐแดงมันก็ค่อยๆดูดดูดซึมปูนครับ ดูดค่อยๆแห้ง ก็เวลาเราแต่งหน้าปั่นหน้าปูนมันจะได้เรียบเนียนนะครับผมประมาณนี้นะครับนะโอเค นะครับตอนนี้เราก็เริ่มผสมปูนนะครับ อ่ะก็มีน้องน้อง ช่วยผสมอยู่ครับ นะครับ นะครับเป็นทรายละเอียดนะครับทราย มีน้ำโขงนะครับ ทรายก็ค่อนข้างจะละเอียดเลยนะครับ นี่ดูทรายน้ำโขงนะครับ นะครับทรายน้ำโขง ละเอียดเลยนะครับ เราก็ใช้ปูนนะฮะ ปูนยี่ห้อตราไทเกอร์นะครับ ไทเกอร์นะ นะครับผสมนะ อ่านะครับ เนื้อเนียนนะครับปูนครับ ช่างฉาบไปก่อนนะครับ นะขั้นตอนก็ประมาณนี้นะครับ นะครับ ช่างก็ทำการโบกปูนนะนะครับ โบกปูนจากด้านบนนะครับ ตรงนี้ นะเดี๋ยวมาดูข้างล่างครับ นะครับ ช่างก็โบกปูนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม นะครับช่างก็เริ่ม หาลายปาดนะครับ ช่างก็เริ่มปาดสามเหลี่ยมนะครับผมใช้สามเหลี่ยมปาดนะครับ ปาดหน้าให้เรียบนะครับ นะ ช่างก็ปาดนะครับปาดปาดไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ พอเริ่มปาดก็ มันก็เริ่มเข้าที่นะครับผมหน้าปูก็จะเริ่มเนียนนะครับแล้วก็จะเป็นขั้นตอนต่อไปก็ การแต่งหน้าปูนนะครับ ครับพอปาดสามเหลี่ยมเสร็จก็ช่างก็ทำการแต่งหน้านะครับ ผนังที่ปาดก็มันเป็นทรายละเอียดนะครับ มันก็ธรรมชาติมันก็จะมีหินมีกรวดทรายบ้าง
ใช้ ผสมปูนฉาบเป็นร้องเองนะ
ครับ ช่างก็รูดนะครับ ใช้ปูนแต่งหน้านะครับ ใช้ปูนแต่งหน้ารีดจากล่างขึ้นบนครับรีดนะครับนะอย่างนี้ครับ ครับ รีด พอรีดผิวผิวของปูนก็จะเนียนนะครับ พอปั่นก็จะเนียนเหมือนด้านบนนะ นะครับ อ่า นะครับช่างก็ทำการปั่นหน้านะครับ โดยการ สลัดน้ำ บางๆนะครับแล้วก็เริ่มปั่นครับ พอเริ่มปั่นหน้า ตอนนี้ก็เริ่มเรียบเนียนเลยนะครับ นะครับ พอปั่นหน้าปูนนะครับหน้าปูนเสร็จแล้วนะครับนี่ขั้นตอนตรงนี้ก็คือ เราจะใช้ฟองน้ำนะครับผมฟองน้ำกับเกียงไม้นะครับ อ่าช่างก็ จะเอาฟองน้ำกับเกียงไม้ ปั่น ปั่นตรงผนังที่เราได้ได้ปั่นปูนไว้นะครับ พอใช้ฟองน้ำปั่นหน้าปูน ทีนี้เม็ดทรายก็จะขึ้น เม็ดทรายขึ้นก็นะครับ เราก็จะเป็นอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือใช้ไม้กวาดกวาดเอาเม็ดทรายออกนะครับทำให้ผิวที่เราฉาบ ที่เดินฟองน้ำที่เอาฟองน้ำปั่นนะ ผิวผิวก็จะเรียบเนียนนะครับเนี่ย เนี่ยขั้นตอนนี้ครับ ขั้นตอนนี้สำคัญเลยนะครับ หน้าปูนต้องไม่แห้งมากนะครับถ้าแห้งมากจะเดินจะใช้ฟองน้ำเดินไม่ได้นะครับมันจะทำให้ผิวไม่เรียบเนียนนะครับ เนี่ยตรงนี้สำคัญเลยนะครับ
ไปไหนไอ้น้อย
ปั่นปั่น นะครับ ว่าไม่เนียนมีมีรอยเป็น
อ๋อมีรอยอะครับผมมีมีมีรอย
เป็นเป็นน้ำต้องใช้อะไรต้องใช้น้ำพรมไหมครับ
ต้องใช้น้ำพรมครับผมใช้ใช้น้ำสะบัดไปนิดๆครับ ตรงตรงไหนที่เป็นรอยก็สะบัดไปครับผม
อ๋อ
สะบัดไปเลย
อืม
อย่าใส่เยอะนะครับ ใส่เยอะเดี๋ยวมันแตก
อืมเราไม่ไม่ไม่ช่างบอกว่าไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะ เออช่างลองลงตรงตรงนั้นนิดนึงครับเนี่ยตรงข้างหลังนะตรงนั้นยังไม่ไม่ได้ไม่ได้เดินนะฮะ
ไม่ได้เดิน
อ่า นี่นี่ผิวผิวมันไม่ยังไม่เนียนนะพอดีช่างก็สลัดน้ำอ่าสลัดน้ำใส่หน่อยนึงนะครับ
ยังไม่ได้เดิน สลัดน้ำ นิดนึง
นี่
ก็เดินไปฮะความแตกต่างนะครับผม
เนี่ยความแตกต่างพอสลัดน้ำไปแล้วผิวก็เริ่มเนียนนะครับ อืมเนียนเลยนะครับ เนี่ยประมาณนี้ นะครับ ขั้นตอนนี้นะครับเป็นขั้นตอนสำคัญเลยนะเนาะช่างใช่ไหมครับ
สำคัญครับผม
จะสวยไม่สวยเนียนไม่เนียนก็อยู่ตรงนี้แหละครับ นะครับ ต้องผนังต้องไม่แห้งมากสำคัญครับถ้าถ้าปล่อยให้แห้งมากมันก็จะเป็น จะเป็นแบบ ไม่เนียนอ่ะถ้าภาษาช่างก็เรียกขี้กากนะครับประมาณนั้นนะ เนี่ย สวยงามเลยนะครับ นี่โดยรวมนะครับ เหมือนกับฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นยังไม่ได้เดินฟองนะครับก็เป็นแค่ปั่นไว้นะครับ พอปั่นไปแล้วก็เนียนเลยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณลูกค้านะครับขอบคุณเพื่อนๆน้องๆที่ติดตามนะครับ ทีมช่างนะครับ อุทัยการช่างแล้วก็ทีมทีมช่างนะครับ นะครับ ได้สร้างสรรค์ผลงานตรงนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ นะ ยังไงก็ขอให้ดันให้ได้ สี่พัน สี่พัน ชั่วโมงนะครับ <laughs> จะได้มีตังค์ <laughs> ช่วงนี้น้ำมันแพงนะครับนะ โอเคครับก็ยังไงเดี๋ยวมาดูอีกขั้นตอนหนึ่งครับตอนนี้ช่างก็ เดินฟองไปแล้วเดี๋ยวรอดูตอนกวาดนะครับว่าขั้นตอนกวาดจะกวาดยังไงให้ผิวเนียนนะครับผม ครับ ครับผมครับก็เสร็จจาก เดินฟองน้ำครับช่างก็จะใช้ไม้กวาดครับผม กวาดตัวทรายนะครับกวาดตัวทรายให้ออกจากผนังนะครับ เอาตัวทรายออกให้หมดนะครับ
นายช่างกำลังคุมงานอย่างเข้มดูดูดู
นะครับ
ดูแถวปูนอีก
พอกวาดกวาดออกให้หมดครับผนังก็
ดูความเนียนนะครับผม
อ่าผนังก็จะเรียบเนียนนะครับนะ
เนียนกว่าเดิม
ผนังเรียบเนียนนะครับ อืม
ทำดีๆนะไอ้ก้าว มาหักเงินนะ
ครับ ผนังเรียบเนียนนะครับถ้าถ้าถ้าเราไม่เอาไม่เอาไม้กวาดกวาดมันก็จะเป็นเม็ดนะครับเม็ดเหมือนฝั่งนู้นอ่ามันเป็นเม็ดทรายนะครับพอกวาดไปแล้วนะครับ มันจะเรียบเนียนนะครับ
รอบนอกจะเสร็จวันนี้ใช่ไหมพี่
อ่านะครับโดยประมาณนะ นะครับยังไงก็ฝาก ขอบคุณลูกค้าที่ติดตามนะเดี๋ยวยังไงมีผลงาน ขั้นตอนดีๆเดี๋ยว เอามาลงใน YouTube จะได้แชร์ประสบการณ์ยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผมนะช่างยิ้มหน่อยครับ ครับผมสวัสดีครับ
ไฟที่มันแบบรุ่มร่าม